ไม่รีวิวเป็นคนเอาแล้วนะเนี่ย
หึ
บางทีอ่ะ
รับลูกใหม่ บอกเขาในไลฟ์แล้วว่าลูกใหม่มีเยอะขายเท่ากัน มาลูกค้ากางเกงเอวยืดนะคะ ลูกค้าขายาวงานนี้ไม่ได้รีวิวโอ้โหนานมากพี่ เดือนนึงแล้วมั้ง <laughs> มาเปิดให้ ป้ายซิมบ้านะคะ ลูกค้ากางเกงเอวยืด คอตตอนลินินปนกันนะคะ เนี่ยให้ดูจริงๆอ่ะพี่ผู้ชายก็ใส่นะ ผู้ชายเขาก็ใส่นะ ชายหญิงก็ใส่กันได้แล้วแต่เออ ก็ใส่กันนะ สองพันเก้า ลูกค้าใครเอฟรีวิวส่งฟรีเหมือนเดิม ป้ายซิมบ้าป้ายนี้ในตำนานอีกแล้วขายนานเหลือเกินนะคะ ทรงสวยผ้าสะอาดเปื้อนเสียน้อย ไซส์เนี่ยจะอยู่ราวๆสามสิบไปจนถึงสามสิบแปดบวกลบดูดิรุ่นนี้เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นนี้ลืมบอกไปว่านางอ่ะจะพิเศษตรงที่นางอ่ะจะติดขาจ้ำ ติดกางเกงที่เป็นแบบว่าปลายขาจ้ำนะคะลูกค้า นี่ เอาไปคัดไปแยกกันเอาขาจ้ำได้ราคามากกว่า บางคนบอกนะคะเนี่ยเห็นไหม American Eagle ตัวนี้ขาจ้ำเนี่ยค่ะพี่สวยๆผ้าดีนะคะ ลูกหนึ่งเนี่ยได้อยู่ประมาณร้อยห้าร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตัวได้นะคะลูกค้าตกต้นทุนประมาณยี่สิบบาทนะคะ เอาไปรีดนิดเดียวขายกันได้เลย เนี่ยลูกค้าดูดิ ทรงสวยนะ ทรงสวยนะคะ กางเกง เอวยังยืดนะคะใส่ง่าย ซื้อง่ายขายคล่องอ่ะพี่ ซื้อง่ายขายคล่องใส่ได้ตลอดไม่มีการแบบ เลิกฮิตเลิกใส่นะคะเพราะว่ามันเป็นกางเกงที่แบบใส่ใส่ได้เรื่อยๆใส่ได้ตลอดอยู่แล้วนะคะ จะมีแบบคละสีกันมานะลูกค้าสีแบบทุกสีเลยนะคะ คละกันมาเนี่ย เนี่ยค่ะจ้ำอีกแล้วบางตัวเป็นผ้าคอตตอนบางตัวเป็นลินินอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางคนบอกว่าลินินเนี่ยขายได้ราคาก็แยกลินินขายอีกราคาหนึ่งนะคะคอตตอนขายอีกราคาหนึ่ง สำหรับมือใหม่นะคะลองดูว่า คนมีประสบการณ์เขาขายกันประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเราดูไม่เป็น ขายราคาเดียวก็ได้ลูกค้าบางคนขายห้าสิบบางคนขายห้าเก้าสองตัวร้อยอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยเป็นกางเกงแฟชั่นนะลูกค้าเป็นแฟชั่นเลยนะคะ นี่ เอวดีนะคะ ยางดีนะคะ ลูกค้าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียไม่เยอะ ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะ รุ่นนี้คือขายดีนะคะ เนี่ยสีดำแบบเนี้ยใส่ทำงานได้นะคะ ลูกค้าบางคนใส่ทำงานนะ เป็นเอวยางยืดไม่อึดอัดนะคะ ใส่ง่ายนะ อืม ใครชอบรับได้เลยนะคะ ลูกค้า จะบอกนะ ว่า say yes มาเลยจ้า ใครจะเอากางเกงรุ่นนี้ เราจะมีเพื่อนแล้วใช่ไหม เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยบางตัวก็เป็นแบรนด์นะคะ ลูกค้า แต่ส่วนมากรุ่นนี้ไม่ค่อยเน้นแบรนด์นะคะ เขาจะเน้นไปทางแบบว่า เอ่อ ทรงสวยนะคะ สีสวยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ขาจ้ำอีกแล้ว เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ขาจ้ำ มันจะปนกันนะคะ ขาจ้ำ ขา อ่า กระบอก ขาเดฟบ้างนิดหน่อยนะคะ ลูกค้าคะทรงคะแบบกันมานะคะ แต่แบบขาย ขายได้ทุกแบบนะ ลูกค้า แบบลูกค้าประจำขายกันดีมากนะคะ รุ่นนี้ ไม่ เลยไม่ค่อยได้รีวิวนะพี่ ของมันมีเยอะนะ แต่แบบ ไม่ค่อยได้มารีวิวเท่าไหร่นะคะ โอ้ย ขาจ้ำเหรอ ป้ายห้อยนะคะ ยังไม่ได้ใส่เลย สามสิบสี่ เหรียญนะเนี่ย ผ้าดีนะลูกค้า ผ้าเขาจะแบบยังหนาอยู่ แล้วยังคงทนทานนะคะ ผ้ายังดีอยู่ แจ้งแจ้งก่อน โอ้ยังไม่ได้ใส่อีกแล้วค่ะ อะไหล่ยังอยู่ ป้ายยังอยู่เลยค่ะ ผ้าดีสีสด พี่ซื้อ สองพันเก้าร้อย อ่ะ พี่เปิดร้านได้เลยนะ ร้านขาย เปิดร้านขายกางเกงได้เลยนะเนี่ย ถ้ามีราวก็ขึ้นได้ประมาณสามราวนะ มีลูกค้าคนหนึ่งอ่ะ <laughs> ขายอยู่ประจำนะคะพี่ แขวนเลยลินิน ราวนี้ลินิน ลินินอ่ะ ตัวละร้อยยี่ อย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้ปัก อีกราวหนึ่งก็คอตตอนนะคะ คอตตอนก็เอ่อ ห้าสิบ ห้าเก้า แล้วแต่นะคะลูกค้า บางคนก็ขาจ้ำ อีกราวหนึ่งแยกขาจ้ำนะคะ ขาจ้ำก็ร้อย ร้อยห้า แล้วแต่ แล้วแต่ว่าแบบ เราอยากได้ราคาไหน เราอยากขายเร็ว เราก็ขายไม่แพงได้นะคะ เพราะว่าต้นทุนเขาตกตัวละประมาณ ยี่สิบบาทนะคะ รุ่นนี้จะมีราคาพิเศษนะ ถ้าใครซื้อหลายๆลูกซื้อเยอะๆเนี่ย ราคา ราคาดีนะคะ ราคาโหลดลงได้อีกนะคะ ลูกค้า เพราะว่าจะมีลูกค้าประจำบางคนอะที่แบบขายแต่อันนี้อย่างเดียว แล้วยกที่แบบห้าลูกขึ้นไป เจ็ดลูก สิบลูก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีราคาแบบ พิเศษพิเศษให้นะคะ แต่ถ้าใครซื้อลูกเดียวไปเลย สองพันเก้าร้อย ใครรับลูกนี้พิมพ์รับมาฟรีค่าจัดส่งนะคะ ขาจ้ำอีกแล้ว ส่วนถ้าใครรับลูกใหม่ค่าส่งลูกค้าจ่ายเองนะ เนี่ย คะสีนะคะ คะสี คะไซส์นะคะ เอวยางยืดนะ ดูแล้วออกแนวแบบ เนาะ ว่าไหม เธอคิดเหมือนเราไหม บีหนึ่ง ขายาวนะคะ ลูกค้า รุ่นนี้เป็นขายาวนะคะ กางเกงขายาว นี่เราเปิดไปกี่คลิปแล้ว คลิปนี้คลิปที่สาม กี่โมงแล้วคะพี่เจน ยังไม่บ่ายนะ
สิบนาทีบ่าย
เนี่ยค่ะ ใส่ทำงานได้ตัวสีดำอ่ะพี่ บางคนแบบเขาใส่ ต้องทำงาน ต้องแบบแต่งตัวแบบสีสุภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขาจ้ำ ถ้ารีดแล้วจะแบบทรงดีเลยพี่ รีดแล้วสวยเลยนะคะ รีดแล้วเรียบขึ้นมานะ ดู ดูดีมีราคานะคะ ดูน่าซื้อขึ้นมาเลย ลองดูใครเคยไปเดินตามตลาด ไปเดินที่ไหนแล้วเห็นกางเกงแบบนี้แขวนขายอยู่นะพี่ คือเขารีดแล้วอะ ไอ้ที่เขารีดแล้วอะนะ แบบนี้เลยพี่ คือกางเกงแบบนี้แหละ ออกจากกระสอบไปแบบนี้นะคะ แต่ต้องเอาไปรีดก่อน มันถึงจะสวย แสบท้อง ใครจะรับแจ้งมานะ โอ้ย กินข้าวไปตอนกี่โมงวะเนี่ยทำไมเริ่มหิวแล้ว ฮะ หนูกินน้อยไง ไม่พี่เจเห็นหนูกินข้าวปะล่ะ เนี่ย ก็ ใครสนใจสั่งสินค้าพี่จ๋าพี่ทัก inbox เลยนะ สินค้ามีหลายรายการนะคะ อันนี้เราก็รีวิวให้เรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามแล้วของเช้าวันนี้นะคะ ใครดูแล้วอยากจะได้อะไร อยากได้สินค้าตัวไหน พี่ๆทักข้อความกันเข้ามาได้เลย สินค้ามีสต็อกมีจำนวนนะคะ มีหลายลูก เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าขายแต่ลูกนี้ลูกเดียวนะคะ ใครอยากได้อะไรทักมามีเยอะ นี่ค่ะ ป้ายซิมบ้านะ ใครจะเอาแคปหน้าจอทักแชทได้เลยจ้า